สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางมีดหมอหลวงพ่อเดิม วันนี้มีโอกาสมารีวิว มีดเล่มนี้เป็นมีดพับหลวงพ่อเดิมยุคต้น วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ยาวรวมด้ามและฝัก3 นิ้วกว่าๆนะคะ มีดพับเล่มนี้ เข้มขลังไปด้วยจารยันต์เต็มฝักนะคะ สวยสมบูรณ์มากค่ะ สวยสมบูรณ์ค่ะ มาชมใบมีดข้างในกันนะคะ เก่าสมบูรณ์นะคะ สวยงามค่ะ สนใจก็ทักมาคุยหรือแอดไลน์มาสอบถามกันได้นะคะ หรือโทรมาที่ 092 6629 665 รุจิกาญจน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวยสมบูรณ์ค่ะ ขนาดพกพาสวยงาม สนใจก็ทักมาคุยกันได้เลยนะคะ สวยเก่าสมบูรณ์มากค่ะ มีดพับนะคะ มาชมใบมีดกันค่ะ สนิมขึ้นตามกาลเวลานะคะ สวยเก่าสมบูรณ์ มีดพับหลวงพ่อเดิมยุคต้น ยาวรวมด้ามและฝัก 3 นิ้วกว่าๆนะคะ ขนาดพกพาสะดวก เจอได้น้อยมากนะคะ มีดพับหลวงพ่อเดิม สนใจก็ทักมาหรือโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่ 0926629665 รุจิกาญจน์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวยเก่าสมบูรณ์ เข้มขลังไปด้วยการจารยันต์เต็มฝักนะคะ ตอกลายอักขระชัดเจน ที่มีดนะคะ สนใจก็แอดไลน์มาหรือโทรมาสอบถามกันได้เลยค่ะ ที่ 0926629665 รุจิกาญจน์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ